อยู่ที่อู่ช่างปา แสลงโทนประโคนชัยครับผม นี่ เดี๋ยวมาดูรถแห่กันหน่อยหลายคันเหลือเกิน โอ้โห มาทำอะไรกันนี่ นี่คืออีกคันหนึ่ง รถแห่มงคลซาวด์ครับผมวันนี้ก็ผ่าน มาก็แวะมาชมรถทีมงานของพวกเราหน่อยนะครับ เอาต้อนรับ เอฟ ซี กันทุกท่านด้วยครับผม สิพืช ไหนอ่ะ
โอ้
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนเห็นได้ข่าวว่า จะเพิ่มเพลาหรือว่ายังไง
ใช่ครับจะเพิ่มล้อ อัพราคารถแห่
เพิ่มล้อ ฮะ
อัพ
อัพราคา อัพราคา
เราเจ้าภาพเจ้าภาพเขาถามหาแต่รถหกล้อเนาะ
อ๋อก็คือเพลาเดียวแต่เป็น
ใช่ครับเราเดียวจะเป็นหกล้อ
เป็นหกล้อ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่
โอ้
ครับยังไงโทรมาใหม่ได้ ได้ได้ครับได้ครับ
นี่ครับทุกคน
ครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ มันต้องเปลี่ยนแล้วแหละเนาะ
เนาะ
เพื่อความ ปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
เอ่อ
นี่ก็เป็นเพลาใหม่
อันนี้เพลาใหม่เลยใช่ไหมนี่
ครับเพลาใหม่
โอ้ จากไหน
จากราชาเพลาลอยชุมพร
อ๋อชุมพรเลย
ภาคใต้ภาคใต้
เหรอ
ครับมาจากใต้
มันเป็นยังไงเพลาเดิมเอ้าว่ากันมา
อ่ะถ้าเอาตรงๆเนาะเราเดิมถามว่า
อืม
มันรับน้ำหนักได้ไหมมันได้
ได้
แต่มันเส้นเดียวไง
เส้นเดียวเนาะใช่ถ้าเกิดว่ายางแตกขึ้นมาเนาะ
ถ้าไปแตก ล้านกว่าเราก็ไปเลย
เออใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ที่ผมคิดเนาะถ้าอย่างนี้
อ่าอ่า
มันมีสองเส้นเนาะ
ครับ
ถ้าแตกหนึ่งอย่างน้อยเราก็สามารถ
อ่าประคองรถได้ใช่เพราะว่าเรารับรับงานนี่โอ้โห
ประคองรถเราไปข้างทางได้ ใช่ เวลาเพราะว่าช่วงวิ่งงานจริงๆคือ
อืม
เหยียบอย่างเดียวอะ
ใช่ทำเวลานะ
ครับแต่ถามว่าดีไหมมันรับน้ำหนักได้อยู่แล้วไอ้ เอ็กซี
อืมอืมได้นะตัวนี้ใช่ไหม
ดี เนี่ย แต่ผมคิดแค่ตรงนั้นแหละคิดแค่ว่า ยังไงอะมันเส้นเดียวเนาะ
อืมเส้นเดียว
อืมแต่กัดฟันมานานแล้วแหละปีหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ปีหนึ่งนะ
<laughs> กัดฟันมันมาปีหนึ่งแล้ว
<laughs> เออ
ก็เลยอ่ะไหนๆก็กัดฟันอีกรอบไป
อืม
อืม
อ๋อนี่ยางใหม่เลยใช่ไหม
ผมยางถอดครับยางถอดจากป้ายแดงเขา
เหรออ๋อ
มันก็ประหยัดประหยัดประหยัดเงินไป
ก็จะดูใหม่นะ ประหยัดงบไปด้วย
ประหยัดงบไปหน่อย
อ่า อ้าวแล้วมันไม่ใช่มันมี อีกตัวหนึ่งใช่เหรอ
นู่นครับอีกล้อหนึ่งอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ตัวนี้ก็กลายเป็นหกล้อเลยเนาะ
ตอนนี้
เออ ก็เรา ผมนึกว่าเพิ่มเป็นสองเพลา
อ๋อไม่ครับ
เป็นเพลาเดียวแต่ว่า
สองล้อ
เป็นเป็นสองล้อ
เป็นเป็นหกล้อ
ใช่ใช่เราก็เคยคุยกันอยู่เนาะครั้งหนึ่งเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อยากให้เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ตอนแรกว่าจะว่าจะเพิ่มแต่ถ้าเพิ่มอ่ะ
อืม
หนึ่งเลยต้องตัดตัดหลายอย่าง
อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่มันก็จะสูเสียแบบความสวยงาม
ตัดชุดโครงเราหลายอย่าง เยอะ แบบว่ามองแล้วมันหมดเยอะกว่าเพิ่มตรงนี้
อ่า ครับก็เลย
แล้วอีกอย่างไอ้เพลานั้นผมกลัวเวลาเลี้ยวรถเราหนักหลังอะ
อ่า
เลี้ยวมันจะบิดเนาะ
นี่อ๋อ เออ เอฟ ซี ก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมนี่ตั้งแต่เอามาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้
นานแล้วเนาะปีปีหนึ่งแล้วอะ
มีเวลาได้เจอกันแล้วนะครับผม <laughs> พอดีจะไปประโคนชัย
อ๋อ
จะไปขายรถเกี่ยว
ขายรถเกี่ยว
พาลูกค้าไปดูไปไปดูรถเกี่ยวลูกค้า
อืม
ก็เลยเออแวะ มา
แวะหน่อยแวะก่อน
แวะหน่อยแวะหน่อย แล้ว เออ ช่างยังไม่ทำเหรอ
ช่างตอนนี้ไปซื้ออะไรซื้อแหนบ
ซื้อแหนบ
แหนบมันหักพอดีเลยถอดมาช่างว่าแหนบหักพอดี
ถอดมาก็คือเจอแหนบหักก่อนเลย
ใช่ครับเจอแหนบหักเจอพวกบูทอะไรพังหมดพอดีเลยแหละ
โอ้โห เหรอ โอ้ยนี่ถ้าคือฝืนใช้ต่อนี่
อืม
นะ
ดูนี่นี่ไม่ได้นะ
<laughs> โอ้โห
<laughs> ดีเลยได้ถอดครับได้เจอ
ก็คือรถเดิมๆเนี่ยน้ำหนักเขารับน้ำหนักได้ประมาณกี่
สองตัน
สองตันเนาะแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันกี่ตัน
หกตัน
หกตันครับทุกคน
ตันกว่า
หกตันกว่าเพราะว่าไหนจะเครื่องเสียงไหนจะ power ไหนจะเครื่องปั่นไฟ
แต่ถ้า แต่ถ้าถ้าถ้าเราใส่พาลอยมาแล้วมันก็ได้ สี่ตันเนาะ
ผมว่าขับสบายใจมากกว่าเดิมนะเออดูไปแล้วเนี่ย
ก็คิดว่างั้น แต่มันก็ล้อมันก็จะล้นออกหน่อย
โอ้โห อ่าอ๋อโหยแจ๋วแจ๋ว
มันก็ล้นออกประมาณต้องถอดตัวนี้ออกก่อน
อืม ต้องถอดออกก่อน
ครับแล้วก็ ค่อยไปแต่งใหม่
แต่งอ๋อเอา เพื่อความปลอดภัยครับผมนี่ ไปซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเพลาเนี่ย
เราเนี่ย
อืม
เราเนี่ย ทั้งเพลาแล้วก็ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นเพลาหกล้อมาเลยนะ
อ่า
มัน
เป็นเพลาโมบ่
ใช่ครับเพลาโม อ่ะอย่างนี้มันเป็นของหกล้อเลยแต่เนี่ยอย่างเงี้ยเขามาเหมือนกับ
อ๋อ อ่าแต่ อืมอืม
มาทำให้ให้ใส่กับรถกระบะเราได้
อ๋อให้มันให้แมทกันเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ถ้าเราไปซื้อรถกับไอ้เพลาหกล้อ
โอ้ยถ้าเราไปซื้อหกล้อมันก็ยากอยู่
ไม่ได้มันแคบเนาะเพลา
มันแคบ
อืม
อ๋อ
แต่นี้เขาก็มาทำใหม่ เอามาเชื่อม ต่อไม่รู้อูเขาสับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
วิชาเขากับทางอูเขาหน้า
เหรอ
อูเขา
มันเป็นมันเป็นสูตรของเขาเลยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ คือบางคนถามว่า ทำไมไม่ซื้อ เราหกล้อแถวบ้านเรามาใส่เอาเลยอะไร
เออเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ได้
<coughs> ไม่ได้ครับ
นู่นอย่างเราเราก็มีเนาะเราไปดูมันก็แค่นี้มันแคบ
อ่า ใช่
เรา
โอ้แบบนี้แหละแบบมาตรฐานมาตรฐานหมดไปเท่าไหร่
เพลามันจะมีเพลา ทุกอย่างเนาะ แล้วก็เพลาข้างแล้วก็กระทะสี่วง
อ่า โอ้
ไม่รวมยางใน
โอ้นี่ ก็ก็มีเพลาข้างหกล้อเนาะ
แล้วพวก ใช่ครับมีเพลาข้าง
เอออ่า
แล้วก็พวกอะไรต่างๆ
อ่า
อืมก็สี่หมื่น
สี่หมื่นฮะ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็เป็นการ ตัดสินใจที่แบบ โอ้โหคือ
เพราะว่าเพลามันเป็นเส้นใหม่เลยนะ
นี่แหละครับทุกคน มันมันทุกข์หนักจริงๆครับมันต้องเป็นเพลาแบบนี้ครับผมถ้าเล่นเล่นล้อเดียวนี่โอ้โห
ไม่ใช่เท่าหกล้อเราเนี่ย เกือบเท่าหกล้อ
<laughs> เออเกือบเท่าของรถดำเลยอ่ะ
เกือบเท่ารถดำอ่ะ
เออ อันนี้รวมไหมรวมไหม
ครับรวมด้วย
เอาเฉพาะชุดอุปกรณ์ของเขาก็ประมาณ สี่หมื่น
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองนี่ยังไม่รวมค่าติดตั้งค่าอะไรนะ
ใช่ครับ
และยางรวมยัง
ยางครับยางต่างหาก
โห
ยางถ้ามีมามันเป็นยางญี่ปุ่นอะยางแบบเก่าญี่ปุ่นเนาะ
เบ็ดเสร็จแล้วก็ผมว่าเกือบเกือบแตะเกือบแสนมั้งนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
หกเจ็ดหมื่นนะ
ประมาณ
เออประมาณนั้นอืม
ถ้ามันไม่มีอะไรบวกเพิ่มอีกนะ
โห <laughs> โอ้ยแต่ดีแต่ดีมากครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นมงคลซาวด์นี่เข้า ศูนย์บ่อยนะ
เพราะช่วงล่าง
เนาะ
ปีปีที่ผ่านมา
ไหนจะน็อตขาดอะไร
ครับปีที่ผ่านมาซ่อมเพราะช่วงล่างคันนี้หมดแสนหนึ่ง
มีอะไร เหรอโอ้โห
ทำ เดี๋ยวก็ไอ้นั่นเดี๋ยวก็ไอ้นี่เดี๋ยวก็
เออ
รวมรวมไปผมมานั่งคิดดู หมดเป็นแสนนะ
หมดเป็นแสนเลย
ครับแปดเก้าหมื่นอ่ะ
อ๋อ <laughs> อืม
ไม่ใช่น้อยๆเลย แล้วก็นี่อีกก็เลยกัดฟันไป
แต่ก็ อ่า อ่ะกัดฟันเลยเพราะว่างานช่วงนี้งานชุกเลยครับผมรถแห่นะครับ
ทำเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
เออโอ้ ดีใจด้วยครับผมนี่ได้ของดี
ดูดูเพลานี้แล้วมาดูเพลาเก่าเดิม
เอออ่ะนะดูนี่ดูเพลานี้ครับผมนี่
อ่าดูก่อน
อันนี้มันกี่น็อตเนี่ย
อ่าตัวนี้เป็นห้าน็อต
ห้า ใหญ่ห้าเนาะ
อันนี้แปด
แปดอ๋อ
นี่เพลาเก่า
เดี๋ยวดูเพลา เพลาใหม่กับเพลาเก่านะมันต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวไปชมครับทุกคน
นี่เพลาเพลาเพลาลอยเอลเพลาเอล
หมอนี่ นี่เพลาเอลนี่ก็ถือว่ารถบรรทุกเหมือนกันนะ
เนี่ยคือว่าสุดยอดแล้วอ่ะแต่ดูอ่ะ
เออ ดูดิ
เนาะต่างกันเยอะเลย
ไอตัวนี้นี่ถือว่าสุดยอดบรรทุกกันนะ
อืม
คือยังเอามาอยู่นะ
ครับ คือเพลามันเอาได้อยู่
ไอ อืม
มันมันรับน้ำหนักได้ได้ได้แต่
ครับ
ล้อเดียวเนาะ
ล้อเดียวใช่ใช่ โอ้โห
แต่นั้นใหญ่กว่าเยอะเลยเนาะ
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็เท่าหกล้อนะเห็นหกล้อรถแห่
ครับ
เท่ากันเลยนะเรา
อืมอันนี้ขายไหมนี่ขายไหม
ตัวนี้อ่ะ
เออ
มีคนจองอยู่
เอา มี <laughs> คน
<laughs> ยังไม่ทอดเลยเขาจองแล้ว
มีคนจองแล้วโอ้โห
แต่เราดูก่อนอยากได้อีแตนอยู่ว่าจะทำอีแตนสักคันหนึ่ง
นี่ อ๋อรถแห่นะ
อยากทำอีแตนดำนะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> มีปลาลอยแล้วมีกระทะมียางอะไรแล้วก็
เออเนาะ
เจ้าเลย แต่
ทำมีแต่บรรทุก
เราดูก่อนถ้างบถ้างบมันไม่พอใช้ส่วนตรงนี้ก็ต้องขาย
อ่า อ่าอ่าต้องขาย
ครับ เราดูว่ามันจะหมดเท่าไหร่ถ้ามันเงินไม่พอมันก็ต้องขาย
ครับ อืมเอาอย่างนี้เพลาใหม่เนี่ยก็ต้องแปลงชุดแหนบไหมชุดหูพวกอะไร
ใช่ครับ นี่แปลงหมด
อันนี้ตัวนี้ใช้ได้ไหม
ตัวนี้ใช้อันนี้ใช้ได้เลยเพราะว่ามัน อันนี้เขาติดตั้งกับรถนี้มาแล้วเนาะ
อ่า
ครับ
เอาแล้วแหนบเดิมเนี่ยใช้ไหมตัวเนี้ย
แหนบเดิมใช้ใช้แหนบเดิมครับ
อ๋อไอ้ฝั่งนี้เป็นอะไรนะ
นี่ก็เปลี่ยนตัวนี้ครับเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยน
ครับ เปลี่ยนแล้วก็เรียงแหนบใหม่
เรียงแหนบใหม่
เปลี่ยนซื้อไอ้แหนบยี่สิบบิตมาใช้มาใส่
โอ้ เอาแหนบแบบเนาะดีอย่างดีเนาะ
ครับแหนบใหญ่หน่อย
เออ คือ มันจำเป็นจริงๆครับทุกคนนะ รถแห่เนี่ยโอ้โหมันหนักครับแล้วมันวิ่ง มันคือมันพลาดแค่เสี้ยววินาทีนะ
นั่น
เนาะ
มัน
เพราะว่าเคยเห็น
มันมองไม่เห็นอ่ะ
เคยเห็นทีมงาน
แล้ว ผมวิ่งมีแต่หกสิบเจ็ดสิบเลย วิ่งงานคือแบบถ้าไม่งั้นมันไม่ทันงานครับ
<laughs> เออ อืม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 
มันมีงานเช้าเนาะแล้วก็งานบ่ายเงี้ยต้องวิ่งอ่ะ
ครับ ครับ โอ้โห
แต่ละงานก็ห่างกันห้าสิบหกสิบโลเนี่ยมันต้องทำเวลา
อืม โอ้
แล้วถ้าสมมติว่ามันเส้นเดียว
อ่า
สมมติว่ามันอะไรขึ้นมา
นั่นแหละ
ดูอะ
ดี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 แล้ว
ก็เลยเอา
ดีแล้วท่านดีแล้ว
ระหว่างเงินห้าหมื่นหกหมื่นกับ
กับเงินล้านนะเออ
เงินล้านหนึ่ง เรา
เอาวัด
ยอมเอาไหนเนาะ
ลองเอาไหนใช่ใช่ โอ้โห
เลยคิดคิดคิดไปแล้วมันก็เออมันก็จริงอ่ะ
ใช่เออ
มันมีคนว่าเนาะ
เออ
ถ้าว่า
ไม่ไอคนแนะนำก็คือเป็นเรื่องดีแล้วแหละเพียงแต่ว่าหนึ่งคือเรายังไม่มีทุนไม่ไม่พร้อมเออ
ใช่เขาแนะนำเขาเป็นห่วงอ่ะ ใช่ครับเรายังไม่มีทุน
เพราะว่าเงินเรา
ก็เลยอันนี้เลย
ช่วงนี้ก็
ปกติแล้วทุนพอดีเลยนะแต่
อ่า
เมื่อกี้มันพลาดทางเทคนิคไปหน่อย
<laughs> อ๋อ
ผิดพลาดทางเทคนิค
เออ
เออ
เอา
มันก็เลย
นึกว่าได้ไปเปิดรถแห่ฉลองหน้าร้านซะแล้ว
อัตคัดเลยอัตคัดเลยช่วงนี้
<laughs> อ่า ภายในนะครับ ช่วงล่างของคัสซีคัสซีดีเนาะ
คัสซีโอเคแล้วไม่มียังไม่
คัสซีดีครับผม โอ้โห
สวย
เอาช่างเขาว่า
แต่ช่างหาช่างทำยากนะ
นะ
สิ่งนี้หาช่างทำ
หาช่างที่รับทำงานประเภทนี้เนาะ
ยากครับ
เออ
มีช่างที่นี่แหละ
ช่างปลานี่
แกไม่เกียงเลย
ช่างปลานี่สุดยอดแล้วนะ
แกไม่เกียง เอาแบบไหนมาแกทำหมดอ่ะ
<laughs> เออ
นี่ดูอ่ะรถสิบล้อคันอื่นเข้าไม่ยุบรถผมเข้ายุบ
โอ้โหมันหนักนะเนี่ยเนาะ
นั่นแหละผมอ่ะ รถสิบล้อที่ว่ารถสิบล้อเข้าจนไม่เป็นไรรถเองถอยเข้ามาดู
เออ นี่แหละ ครับ
<laughs> ปูนยุบเลย
อืม แสดงว่าน้ำหนักมันกดเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเพลาเดียวเนาะ
เยอะ ใช่ครับแล้วก็มันล้อเดียวด้วยนะล้อเดียวมันก็
อืมใช่
ติดลมเร็วอะไร
ครับ
ถ้าล้อคู่มันน่าจะ ไม่ค่อยติดมั้ง
อืมอืมเออ
บ้าอยู่
อันนี้มายังไงนอนที่นี่เหรอ
ไม่ครับขับรถมาเอานี่เอาวันนี้ผมเอายางมาส่งครับผมมาเอายางมา
อ๋อ เอายางมาส่งแล้วพึ่งอ่ะ
อยู่ในรถ
อ๋ออันนี้เพิ่งมาบ่
มันนามาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
อ๋อก็รอดู
มานั่งเฝ้าช่าง
ช่างก็ทำกันนะครับผมฮะ
นั่งเฝ้าช่าง
นั่งฟังช่างอ๋อ
นั่งเฝ้าช่าง <laughs> กดดันช่างหน่อย
<laughs> ตัวดันช่างหน่อยนะ
ไม่มีงานครับมีงานสิบสามกลัวไม่ทัน
อ๋อ งานสิบสามจะถึงนี่นะ
ครับ
เอาแล้วช่างก็ว่ากี่วันเสร็จ
ช่างว่าอะไรมา
ประกอบ
เดี๋ยวใส่วันนี้ก็เกือบแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้ก็
น่าจะออกงานได้เลย
เสร็จ
เออ
พรุ่งนี้ก็เสร็จแต่มันมีคิวอยู่ของฝั่งโน้นด้วยก็เลยรอ
เอา คณะของใครอ่ะ
วิทยาสาว
อ๋อ
ต้องมีคิวฝั่งโน้นด้วยครับต้องแบ่ง
ต้องแบ่งกันนะ โอเคโอเคครับผมแวะมาเยี่ยมชมนะครับ
หายหน้าหายตาสิ
หายหน้าหายตาแล้วรถเกี่ยวเป็นยังไง
เป็นปีแล้ว รถเกี่ยวได้ไปถ่ายรถเกี่ยว <laughs> เห็นเสียนุ้ยอยู่นะ
<laughs> ผมมัวแต่ไปนู่นแหละไป
อืม
งานไอ
เห็นเสียจ้าบอกว่าโทรหาเสียนุ้ยอยู่แต่ไม่
เออ ช่วงนี้งานรถเกี่ยวก็
พอดีแหละไปกระสังพอดีเลย
<laughs> เอาแจ๋วแจ๋วยังไงก็ สู้ๆกันไปนะแล้วก็ติดตามชมครับผม
รอติดตาม ครับรอติดตาม
ว่าจะสุดจัดขนาดไหนนะอ่าใครอยากจะ
ใส่หกล้อไปมันจะเป็นยังไงเนาะ
ทำตามก็ ทำได้ครับผมจะทำเพลาเดียวสองเพลานะครับ
ทำได้ทำได้
เออ มงคลซาวด์นะครับ มีงานใกล้ๆก็เรียกใช้ได้ครับผมนะงานบวชงานแต่งงานคนจุกงานเผาแม่ยาย
นี่ไง
<laughs>
<laughs> พี่เผาไม่ย้ายด้วย
เอาก็ประมาณนี้ครับผมแหม่ สุดยอด
นี่ยางยางยางเพิ่งเปลี่ยนตอนสงกรานต์นี่ยาง
อ๋อยางนี่เนาะ เออ
แต่มันกินไหนอ่ะมันหนักเกินมั้ง
โอ้ ครับ
คนหนักเกินเนี่ยมันกินข้างใน
อืม อ๋อ ครับใช่
ดีถ้าไม่ถอดก็ผมไม่รู้นะว่า
ถ้าไม่ถอดก็ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ครับไม่รู้ว่ามันกินไง
เออ
ถอดมาถึงรู้ว่า
นี่แหละ ดีแล้วที่ตัดสินใจไวๆหน่อยนะ
นี่แหละข้อเสียของ
อืม
เราแบกเกิน
เออ ครับ
แบกเกินตัวมัน
อืม โอเคโอเค
ยังไม่ถึงปีเลยไม่ติดตอนสงกรานต์เปลี่ยนนี่
ครับ ตอนนี้ก็เป็นหกล้อแล้วครับผม รถแห่มินิบัสนะครับ มงคลซาวด์ มือหนึ่งของอำเภอกระสังนะครับผม ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็มีบ้าง มีงานบ้าง แต่ก็
นี่ครับ
งานก็พออยู่ได้นะเรื่อยๆนะครับผมนะ
เรื่อยๆ เรื่อย
เอา แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันนะครับผม
ๆครับผม
คันนี้ก็กำลังเช็คอะไรเนี่ยเครื่องยนต์
นี่ทำเบรกใหม่
ฮะ
เปลี่ยนเบรก
พอเปลี่ยนเบรกเนาะวิทยาซาวนะครับ เอา ลากันไปก่อนครับผม
ครับผม
เอาขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ